คำอวยพรปีใหม่ สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ สุภชัยจงก่อเกิดล้ำเลิศผล สุภรักษ์งดงามยามยินยน สุภชนพร้อมพรั่งยั่งยืนนาน ปีใหม่นี้ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทอง ที่หมายปองให้สมหวังดังใจเทอญ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว พบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไปเทอญ ในสุขวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ อำนวยพรขึ้นปีใหม่ให้ล้ำเลิศ ล้วนก่อเกิดสิ่งงามตามประสงค์ สุขภาพแข็งแรงแกร่งดำรง ให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนาน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขเกษมสำราญ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสารเกษมสันนิรันดร์เทอญ มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมสมัย กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน วันนี้ขึ้นปีใหม่ อวยพรให้ท่านสุขสันต์แช่มชื่นทุกคืนวัน สมดังจิตคิดปรารถนา แม้มีสรรพกิจจงสำลิดด้วยปัญญา พร้อมคุณธรรมาก่อเกิดผลแก่ตนเอ่ย ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงปราศจากทุกภัยไข้เจ็บ และพบเจอกับสิ่งดีๆตลอดไป สวัสดีค่ะ